อยู่ตรงไหนกันนะเนี่ย มันก็พูดยากนะว่าอยู่ตรงไหนกันนะ
ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะตอนนี้
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้ว
ถ้าจะใกล้เจอมี
ถ้าใกล้ๆแล้วก็จะกลิ่นออกใช่ไหม
ครับ
แต่ตรงนี้เราน่าจะรื้อข้างบนออกหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยข้างบนที่มันซ้อนๆอยู่ตรงนี้บริเวณเนี้ย
อ๋อเรื่อยแล้วครับ
ครับ
แต่ก็จะมีข้างในถ้าลงไปก็จะมีพื้นทับกันอยู่
ใช่ซ้อนนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับที่ว่ามันทับซ้อนกันอยู่ที่เรายังไม่ได้เคยรื้อกัน
ทับกันอยู่ครับ
ก็พยายามจะรื้อออก
เหล็กมันเยอะด้วยนะ
แต่เยอะมากครับเมื่อคืน
ใช่ครับ
เมื่อคืนก็ออกไป ถึงเที่ยงคืนก็ได้บางส่วน ครับ
ขอบคุณมากเลย
นี่เราทำถึงตีสาม
ตี 3
เมื่อ
ตี
ครับเมื่อคืน
คืนตีสามฝนตก
สามก็ฝนลงหนัก
ใช่ครับ
หนักครับ
เลยหยุดขอบคุณมากนะทหารช่างนี่โอ้โหเต็มที่เลย
ครับครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนี่อยู่กับเรามาตลอดเลยนะ
ครับครับ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะ โอ้ เช้านี้เงียบหน่อยเลย เพราะว่ามูลที่ก็อยู่ในที่ตั้งมั้งฝนตก
ครับ
เลยไม่ได้ออกกันมา
เดี๋ยว8